สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางน้องบีม เพิ่นฝันเห็นตัวเลข 3 ตัวอยู่ฝ่ามือรูปปั้นนะครับ ฝันแบบใดก็ลองไปติดตามแนวทางของน้องบีมด่วนๆ กันเลยครับ สวัสดีจ้าน้องบีม
สวัสดีค่ะ
กล้องมันตั้ง
น้องบีม มื้อนี้หมอรวยได้ยินว่าน้องบีมฝัน ก็เลยมาตามความฝันน้องบีมสู่พี่สู่น้องเอฟซีฟังเด้อนะครับ พอดีเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเนาะ
มันยังบ่แจ้ง
บางทีเพิ่นก็ไปทางรัฐบาลไทยเนาะ บางทีก็ไปเพื่อนบ้านอยู่ ได้ยินว่าฝันเป็นตัวสามตัวนะครับ ก็เลยฟ้าวมาถ่ายแบ่งปันพี่น้องเอฟซีเนาะ ช่วงนี้ใหม่ๆ ก็ท่านมีคนฝันบ่ได้ น้องบีมเราฝันไว้ก็บ่แน่อาจจะไปเที่ยวก็ได้เนาะ
ค่ะ
เอาอีหล่า ฝันไดว่าสู่เฮียรวยฟังในวันเนี่ย
แรกๆ นะ
เว้าแฮงๆ เด้อ
โอเค
นี่เอฟซีจะบ่ได้ยิน
ย้ำพอ เว้าแฮงๆ จังสิได้ยิน
แรกๆ บีมฝันว่า บีมฝันว่าบีมอยู่ในความมืด มันเลยมีถนนหลายๆ เป็นว่าบ่มีไฟ มีแค่เล่มเดียวคืออยู่หน้าวัดนั่นแหละ บ่แม่นอยู่แบบนี้ ปูนแบบนี้เลย บีมก็ย่างไปตามถนน มันบ่มีคน มันเลยไปเจอร้านอันนั้นแหม ที่บีมว่าให้ตัวเลยฟัง ร้านทุเรียนนะ บีมเลยย่างเข้าไปอ่ะ ย่างเข้าไปเลยถามว่า มาข้างล่าง ข้างล่างก็เป็นบ้านร้างเนาะ มันก็ซุ่มๆ นิดนึง ไอ้ถามว่าอยู่น่ะ มีคนอยู่บ่ มันเลยแบบว่าบ่มี บีมเลย แล้วบีมก็ย่างไปอีก แล้วบีมก็วางสิย่างเข้าทางโค้งนี่ย่าง มีคนถามบีมว่า มันยังค่อยเกิดอุบัติเหตุบ่ แต่ว่าก็มีรถบรรทุกอะขวมมา แล้วมันก็ตาย แล้วบีมก็ย่างหนี บีมบ่ตาย ย่างหนีแล้วมันก็มีเสาอยู่เนี่ย บีมเลยบอกว่า ถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ขอ ถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ก็ว่าแต่รวย
ถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
อ่ะ ว่าไงต่อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ไม่ว่าขอให้บีมอะออกจากฝันนี้ บีมย้านมันมืดเกิน แล้วมันก็รถอะ มันเลยขวมมาทางบีมพอดี บีมเลยบ่ตาย มันขวมมาแต่ว่าทับบีมเลย บีมเลยบ่ตาย
โอ้ ทับบีมเลยเจ้
เออ แต่บีมบ่ตาย บีมเลยย่างออกมาจากรถ แต่บีมบ่เปื้อนอีหยังเลย บีมก็มาหม่องที่มันมีไฟอะ แล้วบอกว่าถ้ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีแล้วขอให้ออกไป พอเธอมันก็จะพาไปว่าบีมอยู่อะในป่าแบบว่ามืดๆ มันมีวัดใหญ่ๆ อะ แล้วมันก็จะพาไปอีกว่าวัดใหญ่ๆ แล้วก็มีรูปปั้นอยู่ในน้ำ ประมาณจักสามตัวนี่แหละ แบบอยู่ในน้ำเลยค่ะ แล้วเขาก็ไปแก่ขึ้นมา แก่ขึ้นมาตัวแล้วก็คือเป็นแบบเพิ่นเป็นผู้หญิง ตาสีอันดำๆ แล้วก็ผมยาวๆ ปักอีหยังอยู่หม่องนี้แหละ เสื้อสีชมพู ใส่ส่ง ใส่อันผ้าไหมเกี่ยวขาวอะ นั่นแหละ เขาเลยว่า เขาบีเลยอันรู้สึกมันก็รำเองอะ ยังไงอีหยัง แล้วรูปปั้นก็รำนำ แล้วบีมก็เหมือนบีมลอยได้อะ ลอยขึ้นไป แล้วบีมก็ไปเบิ่งอีกทางหนึ่ง เบิ่งอีกทางหนึ่งก็คือรูปปั้นใส่เสื้อสีส้ม แล้วเขาเฮ็ดจั่งซี้ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายเฮ็ดจั่งซี้ บีเลยเห็นเลข 721
อยู่มือเขา ตัวสีใด
ตัวสีดำ
ตัวสีดำ
สีดำ <laughs>
มีแต่ดำ บ่มีดอกแดง
บ่มีแดงวะ 721 เลย เห็นชัดบ่
ชัดมาก
อยู่มือรูปปั้นบ่
มันใหญ่มาก ใหญ่ประมาณนี้แหละ
โอ้ ตัวใหญ่เลยเนาะ ถือว่าฝันดีเด้เนาะ
ฝันดี
แต่ว่าอาจสิฟังบ่ค่อยรู้เรื่องปานใด เพราะว่าน้องเว้าไวเนาะ เว้าไวก็แน่กะ แล้วก็เว้าเร็วกันนิดนึงเนาะ
ฟังบ่ค่อยรู้
เฮาก็คร่าวๆ ว่าเพิ่นฝัน ว่าในฝันน่ะอยู่ในความมืด ในความมืดนี่ พอดีมีรถมาชน มาขวบใส่ แต่ว่าทับน้องบีมอยู่ หังบ่ตาย ก็เลยย่างออกมา ก็เลยอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้น้องบีมนี่ออกจากฝันนี่แน่ เพราะว่าบีมย้านมันมืด ก็เลยฟึบภาพไปเป็นป่าแม่นบ่ เป็นป่าไม้แต่ว่ามันมืดอยู่ วันนี้เลยไปเห็นรูปคนไปเอา คนบ่ คนไปเอารูปปั้นจากน้ำ
แม่น
ขึ้นมาสามรูป
แม่น
เป็นแม่ญิง ใส่ชุดสีชมพูอะ
แม่น
มีสามหุ่นเนาะ แต่ก็มีผมมีหยังพร้อมเนาะ คนเลยฟ้อน คนจักคนจำได้ปะ
มีว่ามันก็จะเป็นร้อยคน
คนเป็นร้อยคน คนร้อยคนฟ้อน รูปปั้นสามตัวเลยฟ้อนนำ
แม่น
บัดรูปปั้นผู้หนึ่งบ่ เลยชูมือจังซี่บ่ ชูมือห้านิ้ว เห็นตัวเลขในฝ่ามือ ถืกบ่
แม่น
เลขตัวใดก่อน
721
อ้าว ชัดเจนนะแม่ตุ้ยเนาะ
721 ค่ะ
มาเลยก็เลยเรียงในซ้ำนี่ล่ะเนาะ เด็กน้อยแล้วก็เว้าเก่งเนาะ เว้าเพิ่นจำได้เบิดเนาะ เพิ่นฝันหยัง ถามอีกเทื่อสองก็จำได้เด้
ฝันยาวเนาะ
เดี๋ยวเราทดสอบว่าเราอีกตัวเฮาบ่ ให้เราตัวเราสิเว้าความเก่าบ่ได้นะครับ
ฝันยาวนี่นั่นนะ
เบิ่งเด้อนะครับ เดี๋ยวทดสอบเบิ่งเนาะ เอาตัวนี้เด้อครับ เลขอยู่ฝ่ามือเนาะ
ค่ะ
721 เด้อนะครับ เป็นเลขอยู่รูปปั้นเนาะ ตัดให้ 71 21 72 เด้อนะครับ ครับ เป็นแนวทางของน้องบีมฝันดีแฮงเนาะ
ค่ะ
นะครับ ชัดเจนเด้อ เพิ่นบ่ได้ตั๋วนะครับ ฝันแนวใดเพิ่นก็ว่าซั่น เด็กน้อยเพิ่นก็มี เพิ่นบ่ตั๋วเนาะนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตั๋วไก่จะมาเลยจัดการ <laughs> เอาลองเทส ลองเทส เอาลองว่าใหม่เทื่อหนึ่งดู ลองว่าใหม่เทื่อหนึ่งดู
จำได้บ่วะ
บีมฝันว่าบีมอยู่ในความมืด มันเลยมีสายไฟหลายๆ อ่ะ คือเสาไฟนั่นแหละ เห็นแล้วย่างไปมันเลยมีอันแบบว่า เขาขายทุเรียน มีแล้วย่างเข้าไป ข้างหลัง ข้างหลังก็มันเป็นบ้านร้างไง แล้วมันก็โซมๆ บีเลย บีมก็ออกมา แล้วบีมก็ถาม แล้วมันก็มีคนถาม มีถามบีมว่า บีมอะ ฮู้จักว่า ฮู้จักเฮือน อันถนนน่ะ ไม่ค่อยมีคนตายว่า บีมก็เลยว่า บีมก็คิดจั่งซี้ บีมก็บ่รู้ แล้วมันก็มีรถเข้ามา เข้ามาทับคนนั้นตาย บีมก็ย่างเข้าไปในทางโค้ง แล้วบีมก็ตึก บีมเลยบอกว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้บีมได้ออกไปอ่ะ แล้วบีมก็เฮ็ดจั่งซี้อ่ะ บีมก็เลยไปเบิ่ง รถมันขี่มาพอดีนะ บีมก็เลยบ่คิดอีหยัง มันเลยมาทับบีม แล้วบีมก็ออกมาได้ บีมแต่บีมบ่ตาย เลยมาหม่องที่ไฟแจ้งๆ อ่ะ ที่มันเปิดไฟอยู่แบบ แล้วบีมก็
ไปเสา
ไฟเสา
แม่น นำ อาบีมก็นั่งลงแล้วว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ได้ออกไป มันเลยว่าออกไปอยู่ในป่านะ อยู่ในป่าแล้วก็มีวัด แล้วมันก็ตัดภาพไปว่า มีวัดแบบว่าใหญ่ๆ อะ ใหญ่ๆ แล้วก็มีพระ มีรูปปั้นสามองค์ เป็นผู้หญิงตัวหนึ่ง เป็นผู้หญิงอะคนหนึ่ง อีกเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะ
รูปปั้นน่ะ
สามองค์ แล้ว
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสองรูปปั้นน่ะ
ผู้ชายเนี่ยเฮ็ดจั่งซี้ มันเลยบีเลยเห็นเลขอัน 721
ชัดเจนเนาะ
จำได้เนาะ
เห็นว่าบ่ตั๋วเด้นะครับ
จำได้แม่นบ่
เออ จำได้บ่ตั๋วละเอียดกว่าเขา ไล่ ยิงทวนดูยังจำได้เนาะ
ไล่รอบสองก็อันเก่า แสดงว่าเพิ่นจำได้
จำได้ชัดเจนเด้อนะครับ สำหรับความฝันของน้องบีมเนาะนะครับ ก็
จำได้
พี่น้องมักนำก็ซื้อเด้อนะครับ หรือจะไปเที่ยวเพื่อนบ้านนะ เรียกบ่งามสิ แต่ก็ไปเพื่อนบ้านเด้อ
ค่ะ
นะครับ ก็พี่น้องจะไปรัฐบาลไทยก็ได้คือเก่าเนาะ แต่ตามให้สำหรับความฝันน้องบีม เลขขึ้นอยู่ฝ่ามือเด้อนะครับ เอาตัวเลขต้องเป็นตัวเฮานะครับ ก็เป็นเลข 721 เด้อนะครับ อยู่ฝ่ามือ 71 21 72 ตัดให้นะครับ ตามนี้นะครับ บ่ทวนอีกเนาะ ความฝันเนาะ พอโดนแล้วนะครับ ก็ให้โชคให้หมานในความฝันของน้องบีมเด้อนะครับ คนฝันแม่นผู้หนึ่ง เคยออกถึงรัฐบาลไทยและเพื่อนบ้านเด้อนะครับ มักกะจั่งซื้อ บ่มักกะผ่านนะครับ ขอให้โชคให้หมานแนวทางของน้องบีมเด้อนะครับ โชคๆ หมานๆ ครับ เอาเข้ากัน ลองเบิ่งเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เลขบ่หลายตัว เลขหางเดียวไหม
ค่ะ
ขึ้นอยู่ฝ่ามือเนาะ เป็นเลข 721 นะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็มั่นใจว่าบ่ได้ตั๋วเนาะ ได้ตั๋วบ่อีหล่า บ่ได้ตั๋วนะครับ น้องมีศีลอยู่เด้
ค่ะ
เพราะว่าไปวัดครูสอนอยู่แม่นบ่ พระอาจารย์สอนบ่
สอนแต่ ป.1
สอนว่าจั่งใด
ให้ไหว้พระทุกมื้อ มันจั่งเสีย ให้ทำความเฮ็ดความดีอะ บีเลยผาทุกมื้อ มันเลยเหมือนมีสังสิทธิ์ สังสิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สังศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ มันคุ้มครองบีม
เออ
มันเลยเริ่มเข้ามา
เลยเริ่มฝัน เริ่มมีคนบอกสิบ่ สาธุเนาะ เอาแบ่งปันเอฟซีถือได้หลายเรื่องวันนี้เด้อ ก็โชคกันมาเนาะ น้องบีม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ